คนท่านได้เห็นนะครับมื้อนี้
ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ก็สิพามาตามอาจารย์รัตตีคือเก่าครับพี่น้องเนาะ
รายการ นกคัด สลากพัดเพิ่นมาถ่ายทำเด้อครับเด้อเขาก็
อยู่ที่สำนักครับพี่น้อง
ออกรายการน้ำเพิ่นเด้เคยเบิ่งอยู่มั้ง
รู้สึกว่า FC อาจารย์มาหลายมื้อนี้
มาเนาะถึงหกสิบล้านนะครับ
เต็มสำนักเลยพี่น้อง
จะทาโดจังน้อยมื้อนี้
เราก็เบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะ
กล้องแล้ว
มื้อนี้สิมีแนวทางจังใดต่อเนาะพี่น้อง
เนาะมาแล้วกระถาเนาะแม่เนาะ
เราก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคาน
สามตัว
อยู่ที่สำนักอาจารย์รัตตีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาทำข่าวนำครับพี่น้องเนาะ
มีหอดเจิมบลูทูธได้เฮา
กองสลากมากครับพี่น้องเนาะ กองสลากพัด
ผู้ลังคนอาจารย์เจิมอยู่ทางไรสดเอาหัวใส่โทรศัพท์อยู่เหี้ย
เพิ่นว่า มาเฮ็ด ข่าวครับพี่น้องเราก็เบิ่งด้วยกัน
หัวก็เลยถามว่าเจ้าเฮ็ดหยังเถ่าพะนะ
สิมีแนวทางแบบใดแหน่มื้อนี้พี่น้องเราก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานเนาะครับพี่น้องเฮา ติดตามบ่าวสิงคานแหน่เด้อพี่น้อง
เออ นะครับก็คือว่า งวดนั้นงวดเก้าหนึ่งนะผมก็ได้ลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบมันออกเจ็ดหาจ่อยผมบอกดูดูนะผมก็ไม่ได้ถือดอกขันบ่วิ่งนะเขาก็เล่นวิ่งเล่นรูดเนี่ยยังสีได้กันนะครับเนาะกะงวดนี้ก็เหมือนเดิมครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่เลขทูบจนกันก็เล่นง่ายขึ้นนะครับเนาะก็คือว่าครับเลขนี้เขามีลุ้นครับอาจจะเข้าก็ได้ก็รุดก็ได้รุดรุดงวดนี้เขาก็เอางวดหน้าครับเขาก็ไปเบิ้งสถิติเอาคืออย่างผมบอกเลยว่าปูคาดคนผู้ใดดีเชื่อแหละศรัทธาบ่แม่นว่า เลขบ่ถือเขากับไปด่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้แน่นอนผมบอกไว้เลยว่าซุ่มที่ด่านี่แม่นมันซื้อน้ำผมก็บ่ให้ถือเช่นงวดเก้าหนึ่งนะเผยได้เบิ่งไลฟ์สดผมผมจะบอกว่างวดนี้ซุ่มด่าว่าซื้อน้ำผมแล้วบูออกให้มันเบิ่งแหน่ลบคำข้อละหาเดี๋ยวในไลฟ์สดผมซ้อมเอาในล่างเก้าหนึ่งเฮ้ในไลฟ์สดต่อไปได้เบิ่งมือนั่นนะครับเนาะออกอีนี้ผมก็เป็นบ้าแต่แล้วมือนั่นเป็นบ้าเมื่อแล้วตากล้องผมมือนี่มือนั่น นะครับ หลายคนกับมาเมนดาว่าอาจารย์นอตตีเวลาเลขออกคือบ่สำรวมนะผมโมเมนพระเนาะ บ่เห็นว่าใส่แว่นคัดหลังอยู่นี่สนอกเออแม่นมือนั่นบวชเป็นพระอยู่ห้อยยี่หัวจีวรนะ <laughs> นะครับงวดนี้ขันไผถึงเลขหลังปีใหม่เขาจะไม่แห่น้ำกันเนาะครับเนาะ แห่กล่องเงานะครับเนาะคนกะหลายนะครับได้มาแห่น้ำกันกะตั้งใจว่า มันจะปีใหม่พอดีก็อยากหาหาค่าน้ำมันให้พี่น้องในเดือนนี้มันมีอยู่สามงวดเขาเฮ็ดมาได้แล้ว อ่าสองงวดครึ่งงวดแรกเข้าหนึ่งเขาได้เต็มอยู่งวดเมื่อกี้เขาได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับงวดนี้ก็ตั้งใจว่า อยากให้พี่น้องนี่เอาเงินตรงนี้ไปฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต้านะครับเนาะพ่อได้ใส่ใจนะปีใหม่ก็ตั้งใจอย่างสั้นก็มีเขามีหลุดครับเอาง่ายๆไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้ผัวนะ เขาจังว่าจมมาเล่นตายทะเลนะครับ แม่น่ะลูกสาวเขาเบิ้งอยู่เอาแม่กูไปอีกแล้ว <laughs>
ว่ามาแล้ว
เออ
เรียกไปอีกแล้ว
นะครับ ผมเห็นนั่นผมไปลงเฟซเนาะ นึกว่ายายนึกว่ายายหนูไปไหนยายหนูไปนี่นี่เองมานะเขาไปมิ่นนะเออเขาเห็นแม่ไงมาก
เขาว่าแล้วมื้อคืนนี่แม่สิไปไสมื้ออื่นเพิ่นว่าไปตัวไปที่หมองต้องการแหละ
นะครับ อ่ะเลขว่าเขาหรือเขาเขากะสู่ไปน้ำกันเนาะครับเนาะคือยังผมบอกแล้วถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ เอามีไผสิถามยังบ่ครับ เปิดโอกาสให้ถามเด้อมาสิ ทำเนาะเดี๋ยวมันจะได้เดินทางกลับนะครับรายการเมื่อกัน จะได้ทายต่อเลย อ๋อขอโชคเนาะบัดนี้แนะนำอีกเคสหนึ่งนะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วจะไม่ได้ยืนท่าโดนกะผู้ใดมานี่แล้วบ่มีดวงผมเชื่อว่าบางคนเนี่ย อาจารย์นอตตี้ดังๆนี่กูก็บ่เคยได้น้ำเพิ่นจักกูไปอยู่ไสว่าแล้วเขาหูกูรุดโลด
ว่า
นะครับ ตอนกูว่าซื้อน่ะกูเบิ้งซื้อนั่นเล่าก็ให้ถือเด้บัดกูซื้อน้ำกะคักเนี่ยบ่ถือมีแต่ตุ๋ย
มาใส่กระตาม
คืองวดเมื่อกี้นี่เห็นบ่มันมีเจ็ดหกมันก็บ่มีได้เจ็ดห้าแม่นบ่ล่ะแต่งวดเก้าหนึ่งกูเห็นบัดไหนกูก็บ่เอาแม่นบ่กูลังคนมันต้องแก้ดวงครับ คือเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยผมบอกว่าให้เขามาขอขมากรรมน้ำกัน นะครับเบิ้งแล้วก็สวดน้ำผมมันก็จะได้แล้วก็เขากลับไปบ้านนี่เขาเข้าไปใน YouTube ก็ได้เขาพิมพ์มาบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้มันขึ้นเลย ก่อนนอนเขาก็สวดจ้ากินเขาอาบน้ำเสร็จสวดตั้งแต่มื้อนี้แหละเขาจะได้ตัดกรรมไปนะครับเขาเป็นบาปเด้ตื่นเช้ามาด่าลูกแน่ด่าผัวแน่ มันเป็นบาปเด้ อืม นินทาข้างบ้านแน่ว่าพื้นคนมันเป็นเหมือนได้บาป
คันแม่นออกเลขจังซี่คือสิบ่ได้มา
ตัวผัวว่าไม่ได้ซื้อหลายดอกเลขนะเออเป็นหนี้เขาไปเต็มอยู่ <laughs> เห็นก็เป็นบาปเด้พี่น้อง <laughs> นะครับเนาะ
เยอะนะเดือนนี้
ฮะ
เดือนนี้อะไรเดือนนี้เขา
ปีหน้านี่ยิ่งดีนะปีหน้าเป็นปีงูใหญ่ด้วยนะครับเนาะปีมะโรงนะจะเป็นปีของปูเลยนะครับที่เพิ่นจะขึ้นแห้ง เนาะผมกับมั่นใจปีหน้าเลขมงคลก็คือเลขเก้า นะครับเก้ากับเจ็ดนี่จะมาทั้งปีเลยผมพูดวางสัตว์นะครับเนาะ อ่าก็ขอปูขอค่าน้ำมันปีใหม่เนาะ แล้วก็เมื่อนี้ ไทมานี่อยากมีตัวดีไปตรงผู้องค์ดำจะเห็นตรงที่ผมรุ่นเลขการไปขอให้บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปด้วยส่วนผู้ใดจะบนแนะนำให้บนเป็นผลไม้เก้าอย่างจะได้ไว้ขอผู้องค์ดำผู้เวทองค์ญาคู่กันนะครับบอกซื้อไปน้ำนะครับขันบ่บอกแล้วว่าไปซอยเด้
บอกคือเกี่ยวล่ะมายังไงก็บอกน้ำสกุลบอก
ครับ นั่นละก็จะได้มิโชคนะครับผู้ใดอยากได้วัตถุมงคลอยากได้เสือก็อยู่ในห้องกระจกเด้ออ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาไหว้ปูก่อนไหว้ปูเสร็จก็จะเปิดโชคเปิดลาภให้นะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามีไผถามยังว่าถามยกมือเด้อ แต่บ่มี
ถามแบบมันคำเดียว
เอาน้อยบ่ โอ้เอาห้าน้อยเดียวห้าน้อยเนาะสัตว์เนาะผู้ใดบ่เล่นก็บ่ต้องเอาเด้อ
ประกาศจดไว้
สี่หนึ่งหกสามสองอ่ะเตรียมหน่อยนะครับเนาะ
บ้านเฮาน้อย
รัฐบาล รัฐบาลเวียดนาม นอยรูดห้านะครับ เม็ดเดียว เม็ดเดียวห้าศูนย์ ตัวเจาะมีห้าเก้า เก้าศูนย์ ห้าหก นะครับฟังอีกครั้งมีห้าศูนย์ ห้าเก้า เก้าศูนย์แล้วก็ห้าหกสามตัวมีห้าเก้าศูนย์กับห้าหกศูนย์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอามือนะครับเนาะช่วงนี้มันบ่คอยปังเหมือนในตาเล่าเนี่ยมันซื้อง่ายเอาหวยให้ไปเด่น นะครับมันจะออกไปคุณละแล้วก็ ไผที่ท้ายรูปนี่เดี๋ยวผมเคาะหวยเสร็จเขายางออกไปได้เลยยางออกแล้วก็ ไปขออันรับปฏิทินอยู่ซุ่มดอกไม้ได้แล้วก็ พอยางออกไปแล้วเขาก็ยังวนกลับมามาตั้งแถวสองแถวนะครับแล้วก็รอคิวถ่ายรูปมันจังจะ ไปแย่งกันนะเดี๋ยวผมจะหันหน้ามั่วนี่ นะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้เดี๋ยวพาไหวปูก่อนเนาะมื้อนี้ไผทานยังแล้วเนาะ ถามว่าผมมักตัวใดเนี่ยผมก็สิตอบให้ ผมมักตำแหน่งสุดท้ายครับตำแหน่งที่สอง ผมมักตัวชนเลขทูบแล้วก็ ตำแหน่งสุดท้ายนี่มันเป็นตำแหน่งที่ผมโปรดปรานอยู่แล้วนะครับ คือในฝันน่ะฝันผมอ่ะตีดีๆ ฝันผมเนี่ยตีดีผมเป็นคนฝันแม่นนะครับเนาะ คือยังงวดเก้าหนึ่งผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้งผมบอกว่าผมสิซื้อเก้าหนึ่งบ่ผมเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่าเนาะมันก็เก้าหนึ่งออกเลยนั่นแล้ว <laughs> ได้น้ำหาบักกุ้งเอาเงินไหนมันหาพันบาทมือนั่นนะครับมันยังมาหูเรื่องอยู่ นะในฝันนี่พี่น้อยเรายกจังสิคนเสียชีวิตกะ มันก็เลยเป็นตำแหน่งเนี่ยนะครับแต่ผมอ่ะผมก็คิดว่า ผู้เสียเขาสามโตคุณละว่าสั่นกับบนล่างมันครบขวบมันแล้วงวดนี่ถ้าตามหลักสถิติเราคือไม่บนล่างก็สามตัวนะครับเนาะก็ขอให้สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ปัญหามันนี่ปัญหาเดียวเขาจะซื้อได้บ่นะครับ ที่เสื้อแดงๆน่ะเราถือหลายได้น่ะเรามาทุกงวดน่ะนะครับเราใส่แว่นลบไว้แล้วยันพี่น้องจำได้ เรามีทุกวัตถุมงคลทุกรุ่นเนี่ยเหรียญเราก็มีนะครับอ่า งวดเก้าหนึ่งอย่างนี้เราคนถือหลายแสนหลายล้านครับงวดนั้นนะครับเนาะ งวดเจ็ดบางทีก็แล้วแต่ดวงไพ่บรูดก็บ่ได้ครับอ่างวดนี้ก็บอกปูแล้วว่าบ่ขอเอาเลขรูดผมขอเอาตัวเจาะ ถ้าเลขรูดน่ะมันเห็นบ่ในคลิปกำลังที่ลุกขึ้นเฮ้ เจ็ดห้าเจ็ด ลุกขึ้นปุ๊บเพิ่มบ่มีก็เลยนางลงครับนะครับ อันเก้าหนึ่งน่ะมันกระโดดได้เลยนะครับในคลิปเก้าหนึ่งอ่ะไม่ได้ยินหอดคำว่าหนึ่งเก้าผมโดดแล้วเห็นไหม งวดนี้ก็สี่ศูนย์เฮ้นะ บนยักตีหาแล้วบูเด้อ โอ้ ครับ เป็นตัวที่ชอบครับเป็นตัวที่ชอบสี่สองเอารอไว้ซื้อแต่ว่าสี่คู่ห้ามตัดออกบอกเลยเด้อนะครับเนาะส่วนวันที่ยี่สิบเก้าสามทุ่มเข้ามาขอขมากรรมในไลฟ์สดนะครับสามารถดูที่หน้าจอใครที่บ้านได้เลยนะครับเนาะที่เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ฝากเว็บพนันนะครับเนาะระวังมิจฉาชีพอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูครับ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจก้าวตามอาจารย์เด้อ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอเอาพรขอเอาเงี้ยวๆขอเอาในใจเด้อ ใจขอเอาเด้อนะครับได้มาแล้วก็ ของเราไรเลยก็ได้ นะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็จะ เป็นการเบิกเนตรเบิกทรัพย์ให้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทำเพื่อความสบายใจนะครับเนาะก็ในระหว่างที่อาจารย์สวดเท่ากับรับตาแล้วก็ขอพรไปเรื่อยๆนะในระหว่างที่อาจารย์อัญเชิญเทวดานะครับตั้งจิตตั้งใจเอา พอสวดเสร็จอาจารย์จะบอกลุกขึ้นแล้วก็เรียกหน้ากระดานเคาะเคาะแล้วออกซ้ายขวาได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องดันกันนะครับแล้วแล้วผู้ใดจะถ่ายรูปก็วนมาจะมาตั้งแถวสองแถวถ่ายรูปใหม่นะครับเนาะจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผู้ลังคนก็อยู่ไกลเนาะจะได้เดินทางกลับ นะครับเนาะ ไปอย่าให้เคาะกระเป๋าก็ยังดีขึ้นมาเด้อเวลาเคาะหัวนะครับเนาะอ่ะ พนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจอ่ะ ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอะวิจิตตจิตตาปริตังวนันตุสัพเพกาเมจะรูเปคิริสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทตกาเมตลุวนะคะเนเคหะวัตุมีเขเตภุมมาจายันตุเทวาสลัทละวิสเมยคะทันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวะจนังสาทะโอเมสุนันตุธัมมัสสวนะกาโรยมทันตาธัมมัสสวนะกาโรยมันทันตาธัมมัสสวนะกาโรยมันทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวเฮา ไม่เคยถามอย่างเนาะครับเนาะ ยืนขึ้นได้เลยนะครับปัจจุบัน เดี๋ยวเขายังพอหัวแล้วเขายังวนมันไทยรูปตั้งแถวไทยรูปใหม่นะครับเด้อ ออกนี่ดีกว่าออกทางนี้นะครับเด้อทางนี้มันค่ากล้อง
ไป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหัวขึ้นก่อน หัวแห้ง
ออกทางไหนอ่ะ ยากยาก ไปเลยผู้ใดใดใดก็ไป ไปไป ไปไปทุกคนมันจะออกไปพร้อม
โอ้ตรงนั้นเลยดิครับ เอาลุงน้องผมไปใส่เหมือน
ยังวะ ยังวะ
ลุงน้องหาย
ยังวะ
ที่ตั้งเก็บภาพมั้ย ไล่นอนเนาะ นะมะตุมาตินะมะตุมาตินะมะ
วันนี้คนเยอะมาก
ไอ้แพนกล้องไงเนี่ยแพนเบิง
เยอะมาก
แพนไปแพนมาพร้อมไหม
อืม
นะมะตุมาตินะมะตุมาติ นะมะตุมาตินะมะตุมาติ นะมะตุมาตินะมะ
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับในวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สี่นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะได้เป็นเศรษฐีใหม่นะครับสาธุเด้อครับเด้อ ขอโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอโชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์นอตตี้นะซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่นะครับ จะมีสี่สอง
อนุโมทนาบุญ
สี่ห้าสองห้าและสี่ศูนย์นะครับตำแหน่งที่ชอบออกที่สุดอาจารย์บอกนะครับจับเป็นตำแหน่งที่สี่นะครับตำแหน่งสี่ศูนย์เลขคู่ปูตรงกับตำแหน่งที่สองสี่ห้านะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภทุกท่านด้วยครับเนี่ย
ที่เรา อยู่ต้นดอกไม้เนาะ ถ้าไปขอเพิ่นเลยเด้อ
ให้หยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อโชคดีถูกรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
มีด้วยคือเราถูก ทุกอย่างแล้ว โอ้คือตรงกันเนี่ย
โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ
ที่เรารวยลุงว่าถามเราเบิ้งนะครับมามายุดยูทูบได้ตรงกันอีกได้ป่ะเนี่ย ออกตัวนี้แหละน้องเท่าสามตัวเลย ไปป้อนใส่ปีใหม่ ออกอาจารย์ใส่โบแดงมารับแขกให้เบิ้ง
อืม โอ้ยปล่อยนั่นซะก่อน
ที่ได้จดเลขไหมไหม
แต่ถ้ามันเตะลมนะมัน
เจ๊จดเลขฮานอยเมื่อกี้นี่
ครับพี่น้องบ่าวเสียงคานเนาะ อาจารย์นตีว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสี่ครับพี่น้อง ยังยืนยัน คำเก่าอยู่เด้อพี่น้องยังยืนยันเหมือนเดิม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสี่ครับพี่น้องเนาะ เมื่อคืนก็ออกไปสองสี่ล่าออกไปแล้วเนาะ สี่ห้าออกไปแล้วพี่น้อง ก็ยังยืนยันเก่าอยู่เด้อพี่น้อง
เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อเจอกันหลังปีใหม่
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสี่ครับพี่น้องอย่าลืมเนาะ ผมเองบ่าวเสียงคานขอบคุณทุกการติดตามผู้เบิ่งและการ
คอมเมนต์เราครับ
ได้แถวแล้วครับแถวนี้เด้อบัดนี้เด้อบัดนี้ห้ามห้ามแทรกคิวเด้อ
รับชมครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ